อาชีพการเกษตรถ้าทำให้มันดีๆ จัดระเบียบดีๆ มันจะเพิ่ม อะไรอีกหลายๆอย่างให้วิถีของ ชุมชนวิถีของชีวิตผู้คน แล้วก็ ตอบโจทย์ในเรื่องเศรษฐกิจ ชุมชน ได้เป็นอย่างดี นะครับ แม้แต่เอา วิชาเกษตร มาต่อยอด กับ การทำการขายในรูปแบบของกาแฟ ก็ยิ่งที่จะทำให้ ได้เห็น ส่วนผสมที่คนรุ่นใหม่ เขา นำมาต่อยอด เราจะเห็นได้ว่า นักธุรกิจรุ่นใหม่ๆก็จะเอา ที่นงที่นาของรุ่นพ่อรุ่นแม่ มาต่อยอดเป็นร้านกาแฟ ได้อย่างลงตัวอย่างมากมายในสุรินทร์บ้านเรา อย่างน้อยที่นี่ร้านโบยาดนะครับที่ห้วยเสนงก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่าเขา เอาความเป็นเกษตร มาต่อยอดในรูปแบบของการขายกาแฟ ได้เป็นอย่างดี แล้วเขาก็จัด ในเรื่องของต้นไม้ในพื้นถิ่น หลายต้น เอามาต่อเติม ทำให้ร้านกาแฟ น่าแวะ เข้ามา ถ่ายรูปแล้วมาชิมกาแฟของคนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่ เห็นไหมครับ เนี่ย เขาเอา ทั้งปลา ทั้งต้นไม้ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับรวมทั้ง ทำเป็น สวน เอาส่วนผสมของพืชผัก หลายหลากหลายอย่างนะครับเอามาต่อเติมเอามาเสริม แล้วก็ เนี่ยมันเป็นช่วงของต้นฤดูฝน มันก็เลยทำให้ ความเป็นสีเขียว ทำให้ความสวยงาม ของ พืชพันธุ์ต่างๆ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้า บ้านเรา เริ่มที่จะเห็นแบบนี้กันมากมาย เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ คนรุ่นใหม่นี่หัวสมองความคิดความอ่านเขาสุดยอดต้องยอมรับว่าเขาสุดยอด มาทานกาแฟในร้านแบบนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นคือ ธรรมชาติ ความ เขาเรียกอะไรความสบายๆความถ้าภาษาสมัยใหม่เขาจะใช้คำว่าชิลๆ เนี่ย แล้วสภาพ โดยเฉพาะบริเวณแถบนี้นะเป็น เขตที่ จังหวัดสุรินทร์บ้านผมเป็นเขตอินทรีย์นะครับ เพราะฉะนั้น พืชพันธุ์ ต้นไม้ต่างๆก็จะ ขึ้นสวยงามและก็ปลอดภัย นะครับ นำมาให้ทุกท่านได้เห็น ครับ